สวัสดีค่ะเด็กๆค่ะวันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการปฏิบัติตนในเวลากลางวันและกลางคืนค่ะ เด็กๆค่ะดวงอาทิตย์มีขนาดใหญ่เป็นดาวที่มีขนาดใหญ่ มีความร้อนมากเลยค่ะ แสงสว่างจากดวงอาทิตย์ทำให้เกิดเวลากลางวันค่ะ ซึ่งกิจกรรมที่เราจะทำในเวลากลางวันก็คือ ไปโรงเรียนค่ะ แต่ช่วงนี้น่ะเด็กๆยังไปโรงเรียนไม่ได้ใช่ไหมคะ เราก็จะมีกิจกรรมให้เด็กๆได้เรียนรู้ที่บ้านกันค่ะ แล้วคุณพ่อคุณแม่ก็จะไปทำงานใช่ไหมคะ เด็กๆค่ะแสงแดดจากดวงอาทิตย์น่ะเป็นอันตรายนะคะ ทำให้เด็กๆไม่สบายได้ ดังนั้นเด็กๆไม่ควรเล่นกลางแดด เวลาเดินกลางแดดให้เด็กๆกางร่มด้วยนะคะ ออกแดดให้เด็กๆกางร่มด้วย
这次我真的睡着了。
หรือ ถ้าไม่กางร่ม เด็กๆก็สามารถสวมหมวกได้ค่ะ ป้องกันแดดได้เหมือนกันเลย เด็กๆไม่ควรตากแดดเป็นเวลานานๆนะคะ ไม่ดีต่อร่างกายเลยค่ะ และในเวลากลางคืน เราจะมองเห็นดวงจันทร์และดวงดาวได้อย่างชัดเจนเลยค่ะ เพราะว่ามันจะมืดมาก เราจะมองอย่างอื่นไม่เห็นด้วยตาเปล่าค่ะเด็กๆค่ะ กิจกรรมที่เราจะทำในตอนกลางคืนก็เช่น ล้างหน้า แปรงฟัน อาบน้ำ ก่อนนอนเราก็จะอ่านหนังสือ สวดมนต์ ในเวลากลางคืนถ้าเราอยากจะมองเห็น เราจะต้องใช้ไฟฟ้าค่ะเด็กๆค่ะ เราใช้หลอดไฟในการส่องสว่าง หรือใช้ไฟฉายได้นะคะ เพื่อจะช่วยให้เรามองเห็นได้ชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะ เราไม่ควรเล่นในที่มืดนะคะ เพราะว่ามันจะอันตรายมาก และที่สำคัญ เราจะต้องนอนหลับในเวลากลางคืนให้เป็นเวลา ไม่นอนดึกจนเกินไป แล้วก็ไม่เล่นโทรศัพท์ก่อนนอนนะคะ วันนี้คุณครูแพรฝากเด็กๆ บอกกิจกรรมที่เด็กๆได้ปฏิบัติในตอนกลางวัน กับกิจกรรมที่เด็กๆได้ปฏิบัติในตอนกลางคืน ส่งเป็นรูปถ่ายหรือวิดีโอ แชร์เข้ามาในไลน์กลุ่มห้องด้วยนะคะ คุณครูรอชมผลงานเด็กๆอยู่ค่ะ แล้วเจอกันในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ